I wanna stick around. Once I care around, baby. Don't care if I sound crazy, but you never let me down. No, no, that's why when the sun's up, I'm staying still laying in your bed thinking, ooh, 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 ooh. ไม่เคยคิดห่างเธอไปไกล ใจของฉันเรียกร้องข้างใน อยากขอให้เธออยู่เคียงข้างกาย So lock the door and throw out the key. Can't fight this no more. It's just you and me, and there's nothing I can do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. So go ahead and drive me insane, baby, run your mouth. I still wouldn't change being stuck with you, stuck with you, stuck with you. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you, baby. ไม่จำเป็นต้องไปที่ไหน No, no, no. ขอแค่เพียงให้ฉันได้มีเธออยู่ยังสบตาทุกวันกับฉันอยู่ ไม่แค่ว่าใครจะมองยังไง ไม่อยากไปจากเธอ Oh, Got all this time in my hands. Might as well cancel our plans, yeah. I could stay here forever. So lock the door and throw out the key. Can't fight this no more. It's just you and me, and there's nothing I can do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. So go ahead and drive me insane, baby, run your mouth. I still wouldn't change being stuck with you, stuck with you, stuck with you. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. Whoa, baby, come take all my time. Go on, make me lose my mind. We got all that we need here tonight. Unlock the door and throw out the key. Can't fight this no more. It's just you and me, and there's nothing I'd rather do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. So go ahead and drive me insane, baby, run your mouth. I still wouldn't change, baby. Loving you, hating you, wanting you. I'm stuck with you, With you, stuck with you. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. Stuck with you, stuck with you, stuck with you.
บ๊ายบาย
คบกับพี่ไหมล่ะ จะเปลี่ยนจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงไหมล่ะ ถ้าเป็นคู่จริงก็ดีใจทุกคนด้วย
ปลูกฝังน้องมาโดยตลอดว่าถ้าไม่รู้สึกอะไรอย่าทำ แต่อย่างเรายืนยันได้เลยเราบอกน้องทุกคนเลยจริง ๆ ว่าต้องทำมาจากสิ่งที่รู้สึกอยากทำ อย่างไอ้ยกตัวอย่างZeeNuNewอ่ะเขาก็รู้สึกดีต่อกันจริง ๆ แต่เราอ่ะ ก็รับรู้จริง ๆ ว่าเขาคือพี่น้อง เราก็เลยพูดว่าโอเคเขาคือพี่น้องจริง ๆ นะ แต่หมายถึงว่าความรู้สึกของเขาอย่างที่ ZeePruk เขาพูดในงานหนึ่งอะไรนะ
มันมากกว่าพี่น้องเป็นนานแล้ว
เอ้ยทำไมตอบแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย คนเขาจะแบบว่าอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เถียงกลับมาว่า ก็พี่พูดตามความจริงผมก็พูดแบบนี้นี่ เออเราก็แบบเอา
โดนชีวิตสู้กับ
เอาเหรอ ชีวิตสู้กลับมากก็บอกเอาก็ผมพูดตามความรู้สึก ผมก็ไม่ได้อะไรนะนี่บอกเอาเหรอเอารู้สึกมากกว่าพี่น้องขนาดนั้นเลยเหรอน้องบอกมันก็นางก็บอกก็รู้สึกมากกว่าพี่น้องจริงอ่ะพี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
ชัดเจนมาก
เราก็จะไม่ถามไม่อะไรแต่อย่างZeeNuNewเงี้ยรับรู้เขาเป็นพี่น้องนะเราก็เลยสู้กลับ แต่บางทีก็เหนื่อยว่าเอ๊ะทำไมต้องสู้กลับเราด้วยนะ
ก็คือคนสู้ชีวิตประจำที่ก็คือพี่ZeePrukนั่นแหละ
ทั้งคู่เลย
ใช่
พี่ซีซี่ของเรานั่นเอง
สู้กันเองเออ
ความรัก
ออกมานิดนึง
หรือเธอคือหัวใจ
ให้ตาให้โหนกคิ้วไปโดนตรงตานิดนึง
กระซิบให้ฉันรู้ทีได้ไหม
เออเออ โอเค ดี
บอกกับฉันด้วยลมหายใจ
เขินเฮ้ย พี่ซีมองกล้องด้วย
สักครั้ง
เฮ้ยมันจะโดนจริงหรือเปล่า
วันเวลาที่ผ่านมาเธอกับฉัน รักกัน
ดีอ้อย ไม่ <laughs> ได้เหรอ โดนจริงไป
หรือมันคือความรัก หรือเธอคือหัวใจ กระซิบให้ฉันรู้ทีได้ไหม บอกกับฉันด้วยลมหายใจสักครั้ง ว่าวันเวลาที่ผ่านมาเธอกับฉัน รักกัน ให้ฉันเป็นของเธอโปรดย้ำซ้ำๆให้ฉันมั่นใจ อีกสักทีได้ไหม ในตอนนี้ ว่านี่คือความรัก ว่าเธอคือหัวใจ
It's just you and me, and there's nothing I can do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. So go ahead and love me instead, baby, when you're mine. I still love you, stuck with you, stuck with you, stuck with you. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. ไม่ไปที่ไหน No no ขอแค่เพียงให้ฉันมีเธออยู่ในสายตาทุกวันของฉันอยู่ ไม่แค่ว่าใครจะมองยังไง ไม่อยากไปจากเธอ Oh, Might as well cancel our plans, yeah. I could stay here forever. So lock the door and throw out the key. Can't fight this no more. It's just you and me, and there's nothing I can do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. So go ahead. Change me, stuck with you, stuck with you, stuck with you. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. Baby, come take all my time. Don't wanna play this no more. We got all that we need here tonight. I lock the door and throw out the key. Can't fight this no more. It's just you and me, and there's nothing I can do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you.
แค่แบบพิเศษกว่าคนอื่นมากๆค่ะรู้สึกแบบนี้กับเขาแค่คนเดียว
จริงๆจริงๆเออใช่เคยพูดไปบอกว่าเคยรู้สึกกับพี่น้อง เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่พี่น้องปกติแล้วอะเรารู้สึกมันเป็นความรู้สึกที่ เหมือนมัน ถ้าให้พูดจริงๆอะคือมันแบบ เป็นการแบบอยู่ด้วยกันมาครึ่งชีวิตได้เลยนะ ถึงจะรู้จักกันแป๊บเดียวแต่มันคือ part หนึ่งในชีวิตเราที่แบบว่าเดินทางร่วมกันแล้วก็ศึกษา
ประสบความสำเร็จด้วยกัน
เรียนรู้ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยมันเราไม่ได้ทำงานหรือว่าเล่นซีรีส์จบไป เราแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็ช่วยแบบดูแลซึ่งกันและกันหรือมีปัญหาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันพัฒนาความสัมพันธ์ไปเร็วมากเลย
เหมือนอีกครึ่งหนึ่งของหัวใจเราเลยเหรอที่ทุกอย่างมันดูใกล้เคียงกันเข้ากันได้
ดูใกล้เคียงเลยฮะ
หนูและลูก
เรารู้สึกว่าในการทำงานหรือว่าการอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากกว่าคนอื่นที่เราอยู่ด้วยเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดแต่ว่าคนอยู่ด้วยกันตลอดมันก็จะมีความรู้สึกที่ คลิกอะไรแปลกๆและบังเอิญด้วยที่ส่วนตัวเราคิดว่าน้องเองอ่ะมีความเป็นเหมือนเราเป็นคนชิลแล้วเย็นๆอย่างเงี้ย อยู่ด้วยกันได้
น้องเป็นคนยังไงแล้วหนูแล้วลูกรู้สึกอะไรกับเขาบ้างไหมลูก
ครับ ก็รู้สึกเหมือนที่
นางขี้อายนะ
ขี้อายน้องนิวขี้อาย
นิดหน่อยครับ
กลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวเขาแค่แบบ
นี่ถ้าออกรายการไปไม่ขี้อายแล้วบอกเฮียอย่างนี้กดนะ
อะไร
เราเล่น
อุ่นก็ได้ไหมลูก
ครับ
รู้แต่
หุ่นดีครับหุ่นด
อุ่นก็ได้ไหม
หุ่นดีครับ
ีหุ่นดีครับ
กอดแล้วมันอุ่นไหมลูก
อุ่นครับ
อุ่นนะ
Talk to me, tell me your name. You blow me up like it's not the same. You and the feeling I'm taking away like a bomb. Yeah, baby. Talk to me, tell me your side. You switch your time like a chicken night. Keep playing games and now you're hitting my mind like a drum. Yeah, baby. Love is on my side. We wanna rock this town alive. I let her love me out till she knocks me out. But she walks like she talks like she talks like she walks. She bangs, she bangs. Oh baby, when she moves, she moves. I go crazy 'cause she looks like a flower, but she sings like a bee. Like every girl in history. She bangs, she bangs, and just like by the way she moves, she moves. No one ever looks so fine. She reminds me that I want not one thing on my mind. Talk to me, tell me your name. I'm just a link in your lazy chain. You wrap me sounds like a diamond, you up to the sun. Yeah, baby. Talk to me, tell me the news. You wrap me up like a parachute. You dance until the band goes home, then you're gone. Yeah, baby. Love the rules of love should be a crime. You gotta love me up for life. I walk through the time with a smile on my face, thinking of her every later and later. She bangs, she bangs. Oh baby, when she moves, she moves. I go crazy.
She looks like a flower, but she sings like a bee. Like every girl in history. She bad, she bad, and when she move, she move. No one ever looks so fine. She reminds me that I always got one thing on her mind. She bad, oh baby, when she move, she move. I go crazy 'cause she looks like a flower, but she sings like a bee. Like every girl in history. She bad, she bad, and when the by the way she moves, she moves. No one ever looks so fine. She reminds me that I always got one thing on her mind. She bad, she bad. Oh, she moves, she moves. Oh, she bad, she bad. Oh, she bad.
너에게로 직진 직진 너에게로 직진 직진.
Kill this love. Yeah. Let's kill this love. We all need some love that makes you cry. Oh, we all make love that kills you inside. Yeah, we must kill this love 'cause it's not but true. Gotta kill this love before it kills you too. Kill this love 'cause it's not but true. Gotta kill this love, gonna kill us, kill this love.
네.
เฮียก่อนเฮียก่อน
เฮียก่อนก็ได้
เฮียก่อนก็ได้
형이 먼저 해.
น่ารัก
귀여운 거,
เป็นคนเก่ง
잘하는 거,
ยิ้มหวาน
그리고 예쁜 미소,
ใส่ใจคนอื่น
그리고 모든 사람들에게 관심을 가져주는 거,
แล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกเฮียด้วยครับ
그리고 나의 감정을 헤아려 주는 거.
는
เปล่า อาตาหนูตาหนูตาหนู
ครับ ก็คล้ายๆกันเลยอ่ะ
จับมือด้วย
거의 비슷한데
อืมของเฮียก็หล่อ
잘생기고
หล่อมากด้วย
너무 잘생겼어.
อืมหล่อแล้วก็เก่งครับ
그리 고 너무 잘하고
เป็นที่พึ่งให้ตลอดเลย
그리고 항상 기댈 수 있는 든든한
อืมแล้วก็แบบว่าน่ารักขึ้นทุกวันเลย
그리 고
จากวันแรก
매일매 일
ติดหนูมา
귀여운 거.
อืมครับแล้วก็ข้อสุดท้ายก็อื
마 지막으로
ม ข้อสุดท้ายโอ้ยจริงๆมีเยอะมากเลย
너무 많은데 어떻게 고를까요?
ก็อยู่ด้วยแล้วมีความสุขมากเลยครับ
같이 있을 때 가장 행복한 거.
โอเคครับ พูดแล้วก็จะร้องไห้ทำไมอ่ะ
눈 물 날 것 같아요.
자, 끝으로 우리 튜터임.
네.